และในบทนี้มีบทย่อยอีก4บทซึ่งเกี่ยวด้วยมารยาทอันเลวร้าย10ประการ โปรดทราบแท้จริงคำว่าก้อนบุญหัวใจมีสองความหมายความหมายที่หนึ่งคือก้อนบุญยุสมานีได้แก่หัวใจแห่งเรือนร่างคือมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งที่อัลลอฮ์บรรจุไว้สู่อกมนุษย์อยู่ฝ่ายซ้ายรูปเหมือนปีกกล้วยเป็นก้อนเนื้อที่ประกอบด้วยรูโพรงและข้างในก็มีเลือดสีดำความหมายสองคือก้อนบุญโรฮานีดวงใจแห่งวิญญาณคือเป็นสิ่งละเอียดอ่อนที่มองด้วยตาไม่เห็นเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้รู้สิ่งต่างๆและสัมผัสต่างๆกับมันและก็คือมันเป็นแก่นสารและเนื้อแท้แห่งมนุษย์และกับดวงใจแห่งวิญญาณนี้เองอัลลอฮ์เรียกร้องศาสนาคำโองการต่างๆของพระองค์กับมันนี้เองมีคำสั่งใช้และมีคำสั่งห้ามและมีการสัมพันธ์กับกันกับกอลบูยุสมานี
ยิสมานี
และมีการฉนงสติปัญญาแห่งมนุษย์ในการที่จะรู้ถึงแก่นแท้แห่งการสัมพันธ์ระหว่างดวงใจแห่งเรือนร่างกับดวงใจแห่งวิญญาณ
เพราะความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองนี้ก็
คล้ายกับการสัมพันธ์ของอารอดกับอีเซมคือระหว่างสสารกับสิ่งที่พึ่งพาหรือคล้ายกับการสัมพันธ์ของผู้ใส่เครื่องแต่งกายกับเครื่องแต่งกายและเมื่อการกล่าวถึงคำว่าหัวใจในหนังสือเล่มนี้ก็จุดประสงค์ด้วยหัวใจความหมายของนี้สองนี้เองก็
ความหมายของการองค์การของ
อัลลอฮ์ที่พระองค์ได้กล่าวว่า
จงกล่าวโอ้มุฮัมมัด
อ่านภาษาอาหรับด้วยลูก
อ่านไม่ออกครับ
กอล
กอลารอซูลุลลอฮ์
กอลา
อารู
โรฮา
อารู
อา
อาราเบีย
อา
ราเบียอาราเบียอาหรับเนี่ย
จงขอเถิดโอมุฮัมมัดอัน
อันรู้
วิญญาณนั้นมันเป็นกิจการแห่งพระผู้อภิบาลของฉันสรุปแล้วคำว่าก้อนบุญหรือคำว่ารูหมายถึงนัฟซู
คำที่มีความหมายเดียวกันในแต่ละความหมายทั้งสามอย่างนี้ท่านอิหม่าม
ฮอลาลี
ได้พูดไว้เช่นนั้นใน
อิหม่ามกอซาลี
อิหม่ามกอซาลีไว้ในหนังสือ
หลังจากนั้นก็จำเป็นจะต้องรักษาดวงใจ
ให้พ้นจากมารยาทอันเลวร้ายเช่นการลำพองตัวการอ้ออวดและจำเป็นจะต้องมาตกแต่งดวงใจของเราด้วยมารยาทอันดีงามที่ได้รับการสรรเสริญเช่นการอดทนการต่ำตัวเหตุผลที่ต้องปฏิบัติแบบนั้นก็มีหลายอย่าง
ประการที่หนึ่งอัลลอฮ์กล่าวว่า
ว่า
อัล
ลอฮ์
ยะละมู
มาฟี
ความ
กูลูบิกุม
ความว่าอัลลอฮ์ทรงรับรู้สิ่งที่อยู่ในใจของทุกเจ้าดังนั้นจำเป็นที่จะต้องกลัวให้มากทีเดียวที่พระองค์อัลลอฮ์จะทรงรู้ถึงความเลวทรามที่อยู่ในใจของเราประการที่สองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อินนัลลอฮะลายัน
อิ
إلى صوركم
วะบชารุกุม
วะอันนามายัง
وإنما ينظر إلى قلوبكم
ความว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ไม่ได้มองพิจารณาถึงรูปทรงและเรือนร่างของสู่เจ้า แต่ทว่าพระองค์ทรงมองพิจารณาต่อจิตใจของสู่เจ้าเอง ดังนั้นดวงใจเป็นสิ่งที่พิจารณาแห่งอัลลอฮ์จึงไม่เหมาะสมเลยที่เราพยายามกันหนักหนาในการตกแต่งใบหน้าซึ่งเป็นที่มองของมนุษย์แต่เราได้ละเลยดวงใจปล่อยให้เปื้อนด้วยกิเลสเปื้อนด้วยคุณลักษณะอันเลวร้ายสิ่งสกปรกซึ่งเป็นที่มองและพิจารณาแห่งพระองค์อัลลอฮ์แต่ทว่าเหมาะสมและสมควรอย่างยิ่งแก่ผู้ที่มีสติปัญญาและจะต้องทำความสะอาดดวงใจตกแต่งดวงใจด้วยมารยาทอันดีงามให้เกินกว่าการตกแต่งหน้าตาและเรือนร่างของเขา ประการที่สามดวงใจนั้นคือองค์ราชาแห่งอวัยวะทั้งหลายทั้งหมดอวัยวะต่างๆจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของหัวใจ ดังนั้นเมื่อหัวใจดีอวัยวะทุกส่วนมันก็จะดีไปหมดแต่ถ้าหัวใจชั่วอวัยวะทุกส่วนก็จะชั่วไปหมดในสรุปเรากล่าวว่าอินนาฟี
อินนาฟีอายาซัด
ยาซาดา
อายาซาดามัสฟะอาดาซอลาฮัต
อิดาสลหัสสลหะกุลละฮูวะอิดาฟะซะดาฟะซะดากุลฮูอะลาวะฮิยะกอลบุน
แท้จริง
ความว่าแท้จริงในเรือนร่างของมนุษย์นั้นมีก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเมื่อมันดีนะก็ดีหากมันหัวใจ
เสีย
ดังนั้นเมื่อหัวใจของเราดีจะทำให้ส่วนอื่นของร่างกายก็ดีไปหมด จึงจะเป็นแก่คนที่จะต้องพยายามให้จริงจัง